จำนวนเจ็ดตัวนะคะแล้วก็
ครับผมสวัสดีครับ
พร้อมด้วยไม้ปิงปองนะคะ ร้านพี
สำบายดี
พี Air and Electronic นะคะมอบเงินสด
พี่น้องสุขุทุกคน
จำนวน หนึ่งพัน บาทนะคะแล้วก็ธนาคารธกสนะคะสาขาเฉลิมพระเกียรตินะคะมอบกระปุกออมสินนะคะจำนวน
วันนี้พาพี่พาน้อง
ยี่สิบ กระปุกนะคะ
มาสู่บรรยากาศ
แล้วก็ บริษัทนะคะเจริญสุขโฮมพลัสนะคะมอบขนมนะคะจำนวนสองถุงใหญ่นะคะ
สดๆพี่น้อง
สหกรณ์การเกษตรนางรองจำกัดค่ะมอบเป็นเงินสดนะคะห้าร้อยบาทนะคะ
กับงานวันเด็ก ประจำปีพศสองพันห้าร้อย
แล้วก็คุณหนูเตียนนะคะ ปานชาติ
หกสิบหกพี่น้อง
มอบขนมสาหร่ายนะคะจำนวนกีฬาหมู่บ้านนะคะรักถิ่นไทยเราเพื่อนกลุ่มสิบสามค่ะวันนี้ก็มาด้วยโรงทานน้ำหวานน้ำอัดลมนะคะบรรยากาศก็ร้อนๆในตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าหมดหรือยังเช่นกันนะคะ
ปิดตาตีหมอเราพี่น้อง
ถ้าได้สักแก้วก็คงจะดีนะคะสำหรับน้ำหวานน้ำอัดลมนะคะ
อ้าวโอ้ โอ้
ต่อด้วยนะคะหอจก
โดนเต็มๆเลยพี่น้อง
โชคถาวรนะคะก็ทำเป็นซุ้มโรงทานแจกขนมมอบให้เด็กๆเช่นกันนะคะวันนี้มีโรงทานขนมอาหารมากมายนะคะแล้วก็ที่ดิฉัน ได้กลิ่นเมื่อกี้แล้วก็บอกว่าหิว
ทุกท่านได้ร่วมสนุกอีกครั้งหนึ่งนะครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญด้านหน้าเวทีก่อนนะครับผม
มีโรงทานมาพร้อมครับพี่น้อง นำทีมงานโดย
เพื่อทำการเปิด
พันตำรวจโทอาคมชนะ
งานอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
เกียรติพี่น้องสวปสวยสพ
สำหรับงานวันเด็กแห่งชาตินะคะ
ถาวรพี่น้อง
ปีนี้นะคะ เกิดขึ้นได้จากความร่วมมือร่วมใจนะคะของ
เจ้าหน้าที่ เพื่อนให้
คณะผู้บริหารเทศบาลตำบลถาวรนะคะ
เพื่อนให้ความสำคัญนะพี่น้อง
ผู้สนับสนุนทุกท่านทั้งหมดภาครัฐ
กับงานวันเด็กแห่งชาติพี่น้อง
ภาคเอกชนนะคะที่ร่วมมือกันจับมือกันนะคะจัดงานวันเด็กขึ้นมาเพราะว่า
พาพี่พาน้องชมบรรยากาศไปเรื่อยๆพี่น้อง
ทุกท่านเล็งเห็นมองเห็นนะคะ ความสำคัญของเด็กๆนะคะ เพื่อทำให้เด็กๆได้รู้จักบทบาทหน้าที่ความสำคัญของตัวเองนะคะบนเวทีจะไม่ได้แสดงไม่เป็นไร
อันนี้ก็เป็นการ์ตูน
ซุ้มกิจกรรมของเรามีกิจกรรมให้เด็กๆได้แสดงความสามารถนะคะไม่ว่าเด็กๆจะทำได้หรือไม่ได้เราก็มีรางวัลมอบให้นะคะ
ปูนโปสเตอร์พี่น้อง เป็นกิจกรรมให้เด็กๆระบายสีพี่น้อง
วันนี้มอบให้เด็กๆหนึ่งวันเต็มที่เลยนะคะ
ครับลำดับที่ต่อการพัฒนาประเทศและมีความเจริญก้าวหน้าต่อไปในอนาคต
อันนี้ลงมือเองครับพี่น้อง รองนายกพี่น้อง
วันเด็กแห่งชาติปีนี้ผมได้มอบคำขวัญว่ารู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดี
ลงมือเองเลยพี่น้อง โอ้ย เอาคันคันให้ได้
ด้วยตระหนักว่าเด็กและเยาวชน้
โอ
เป็นทรัพยากรมนุษย์อันมีค่าและเป็นความหวังต่อการนำพาประเทศสู่อนาคต
ครับผมอร่อยไหมครับนี่ โอ้ อยากชิมหน่อยพี่น้อง
เด็กทุกคนจึงต้องรู้บทบาทหน้าที่ของตน้ในการศึกษาเพื่อเพิ่มพูนทักษะ
โอ เอฟซี รอบเพียบเลยพี่น้อง
ความรู้ความสามารถแสวงหาประสบการณ์ที่หลากหลายตามความถนัดและความสนใจอยู่เสมอ
กำลังแต่งหน้าแต่งตาอยู่พี่น้อง
รวมทั้งมุ่งหวังให้เด็กทุกคน
สาวงามเทศบาลตำบลนวรพี่น้อง
มีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบเคารพและเชื่อฟังคำสั่งสอนของบิดามารดาครูบาอาจารย์
ไหนครับไหน
ปฏิบัติตามกฎกติกาทางสังคม
โอ้ อันนี้ลูกสาวโอ้ลูกสาวหน่อยเอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หุ่นหน่อยค่ะ
มีความโอบอ้อมอารีช่วยเหลือสังคมในทุกโอกาส สิ่งสำคัญคือการยึดมั่นในสถาบันและความปรารถนาดีมายังเด็กและเยาวชนที่รักทุกคนและขออวยพรให้เด็กและเยาวชนไทยทุกคน
อันนี้ก็เพจ กีฬาหมู่บ้าน รักถิ่นไทยเราพี่น้อง เพื่อนกลุ่มสิบสามพี่น้อง
ประสบแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงสม
โอ้โห
มีพลังกายพลังใจพลังสติปัญญาที่เข้มแข็ง
โอ้ ใหม่ๆสดๆชิมได้พี่น้อง
และสำนึกถึง ในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่ประกาศโดยพระองค์พระบาทสมเด็จจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
โอ้ยหักหลายชิมบ่ไหวพี่น้องหักหลายนี่กันชิมก็คือกินเลยพี่น้อง
ลำดับต่อไปนะคะขอ เรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วน
โอ้มีมีมีเมนูเผือก น้ำสตรอเบอรี่ โอ้มีสองยันสองอย่างพี่น้อง
โกโก้เบิดแล้วค่ะ
โกโก้หมดแล้ว มาบ่ทันหักหลายตื่นสายพี่น้อง
น้ำส้มน้ำส้ม
โอ้ก็มีน้ำ
ตั้งแต่ยังไม่แจ้งเลยค่ะ
โอ้ ขายจะเด็ก <laughs> บริการจะเด็กพี่น้อง
มาแต่ตีห้าพุ่นค่ะ
ครับผม
กินแล้วค่ะลุง
ครับตื่นขึ้นกินเลย
ค่ะ
อันนี้กับประธานอสมพี่น้อง
มีความสุขนะคะเด็ก
เออประธานอสมคนสวยประจำ ถาวรพี่น้อง โอเคครับ
ๆนะคะเด็ก
อย่าเพิ่มบริการเบิดเด้อไว้ให้หักหลายแล้วนะ <laughs> อันนี้คือเจ้าหน้าที่นั่นแหละพี่น้อง เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลถาวรเพิ่นสมัครเขมิ้นกับการกับงานพี่น้อง จัดงานวันเด็กแห่งชาติ ให้ลูกให้หลานพี่น้องมื้อนี้ โม่เห็นนางรองศิลาทองพี่น้องเพิ่นมาซอยงานวันเด็กมื้อนี้ โอ้กุ้งกิ่งก็มาด้วย โอ้กุ้งกิ่งกุ้งกิ่งครับแอปเปิล อา ค่ะค่ะอันนี้ก็กำนันตำบลถาวรผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่พี่น้อง สารวัตรกำนันแพทย์ประจำตำบลพี่น้อง ให้บริการกับพี่กับน้องอยู่เนี่ย งานวันเด็กมื้อนี้ชื่นมื่นเหลือเกินพี่น้อง
ครับท่านสสบ้านดาวนะครับพี่รุ่งโรจน์ทองศรีท่านสจสุรพงษ์กระแพงเชิญที่
สุดยอดแห่งความอร่อยน้ำจิ้มพี่น้อง
ท่านหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารนะครับ งานวันเด็กแห่งชาติประจำปี
อันนี้ก็เป็นซุ้มสมาชิกสภาเทศบาลตำบลถาวรเขตหนึ่งเขตสองร่วมกันพี่น้อง
สองพันห้าร้อยหกสิบหกของเทศบาลตำบลถาวรในครั้งนี้นะครับ จากสารของท่านนายกรัฐมนตรีและก็คำขวัญวันเด็กปีนี้นะครับรู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดีก็ฝากน้องๆนะครับได้
บริการกับเด็กๆยุวชน ความสำคัญกับท้องถิ่น
นำไปปฏิบัตินะครับ ไม่ใช่ทรงอย่างแบกแทรกอย่างบอนะครับที่เป็น กำลังฮิตกันอยู่นะครับน้องๆนักเรียนครับ
นั่งรออะไรครับเนี่ย
รู้หน้าที่มีวินัยใส่ความรับผิดชอบ
นั่งรออะไรเอ่ย อ๋อรอเล่นเกม
ในการที่ศึกษาเล่าเรียนนะครับเป็นทั้งหมดที่พี่น้องชาวตำบลถาวรเคารพนับถือ
เอา หาจักหน่อยหนึ่งเนาะ จองไว้แล้ว
พี่น้องแถวทองก็
<laughs> ที่นั่งจองไว้แล้วพี่น้อง
ขอให้เรียนรู้นะครับจากโรงงานประชากรให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเวลาเหมาะสมแล้วผมขออนุญาตท่านผู้เกียรติทุกท่าน
พาพี่พาน้องชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมอันนี้ก็เป็นซุ้มของคุณครูยุพินวงเวียนพี่น้อง
เปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกของเทศบาล
นี่ล่ะตัวจริงเสียงจริงพี่น้อง นั่งยืนยันตัวตนอยู่พี่น้อง
ตำบลถาวรณบัดนี้ครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆเพื่อเป็นเกียรติและเป็นสักขีพยานในการเปิดงานวันเด็กแห่งชาติของเทศบาลตำบลถาวรประจำปีสองพันห้าร้อ้ยหกสิบหกนะคะ
เมื่อนี้ได้ยังมาบริการ ไอศครีม โอ ไอศครีม
ค่ะขอบพระคุณมากๆลำดับต่อไปนะคะดิฉันขออนุญาต
ฮะ โอ้ พี่น้องขอบบุญขอบคุณหลาย
เกียรติ
แขวเอาแบบขนมปังเนาะ
ๆฮะ
บ่มีแขวเอาแบบขนมปังเนาะ
เอาเอาหมูหลุดดอดมาได้บ่
โคนในอำเภอเฉลิมพระเกียรติค่ะ
เอาจัดไปพี่น้อง
ท่านที่สองนะคะท่านสวัสดิ์บุญพงศ์ปศุสัตว์อำเภอเฉลิมพระเกียรติค่ะ
ใกล้จะเบิดเกือบมาบ่ทันหักหลายพี่น้อง
ท่านต่อมานะคะท่านฐาปนิชกัณหาพนมนายกเทศมนตรีตำบลถาวรค่ะ
โอ้โอเคครับ โอ้บรรยากาศชื่นมื่นอีหลีพี่น้องงานวันเด็กนะ
ท่านต่อไปนะคะท่านธนิตาวิชัยวงศ์นายกเทศมนตรีตำบลถาวร
อันนี้ทั้งนี้เกือบยังเนี่ย โอ้เหลืออีกเยอะพี่น้องยังยังได้หลายอยู่พี่น้อง
ท่านต่อไปท่านประกบพุ่มพวงนอกรองนายกเทศมนตรีตำบลถาวรค่ะ
อ่า ครับขอบบุญขอบคุณครับ <laughs> โอ้ได้ซิมจะเด็กชนะผู้กาเอ้ย
ท่านต่อไปท่านสอนชนะทองบัวประธานสภาเทศบาล ท่านต่อไปนะคะท่านชนะรณรงค์สมาชิกสภาผู้แทน
เป็นจังไหนเนาะส่งต่อทางไหนเนาะ <laughs> บ่
ท่านต่อไปนะคะท่านอนุภาพเทพราช
บ่มีหม่องหยุดเด้อเนี่ย
ขอรถแห่อีกสักเพลง
สำหรับคลิปนี้ก็หายใจพี่ให้น้องเบิ้งซ้ำนี่แหละพี่น้อง
ไหวไหมคะเครื่องเสียงเราน่ะไหวไหม
พบกันใหม่ปีหน้าพี่น้อง
อ่ะเอารถแห่รถแห่
กับงานวันเด็กแห่งชาติ
ขอรถแห่อีกนะคะ แดนเซอร์บอกไม่ยอมนะคะ
ที่เก่าที่เดิม
แต่งตัวมาสวยทั้งที่ใจเต้นเพลงเดียวไม่ได
เทศบาลตำบลถาวรพี่น้องสำหรับคลิปนี้ให้อยู่ดีมีแห่งสุขทุกคนเด้อ
้ อ่ะ งานวันเด็กของเราสนับสนุนโดยโฆษณานะคะ
สำบายดีครับ
สุขภาพเหงือก